สวัสดีครับพี่น้อง ลูกอีสาน ชาแนล ครับสิพามาเบิงบักหอยเชอรี่ครับมื้อนี้ พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นไปหามา ได้สามสอบครับ สอบมีแต่สอบเต็มๆสอบ
สิหน่วยใหญ่ๆเบิดสิ
เออ ตัวนี้ใหญ่เพีย เออ
เทเดี๋ยวก็เทให้ดู
เบิ่งเพิ่นสิ อ่า เบิ่งสร้างสอบหนึ่งสิได้จักโล
นี้ก่อนนี้ มันก็บ่เอาอันนี้ออกเด้อ
ออกบ่
ออกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ป่าป่า ป่า
มันอยู่หม่องเก่าบ่ป้าแต่ละมื้อ คือไปหม่องใหม่เรื่อยๆบ่
หาหมองใหม่เรื่อย
โอ้สอบนี่ตีกลับเลย
ๆโอ้
เกินสิบห้ากิโล
แล้วพูดมา
เอาออกสักกัน
อ่าอ่ามีดปาด
นี่แหละครับวิถีชีวิต
ขาด
พี่น้องบ้านเฮาหาหอยเชอรี่น้ำห้วยครับ
ดีดีก็ขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมือนะระวังมือนะ
มันหล่นครับเอาเทใส่กะละมังก่อน นะครับมีแต่หน่วย เปียงๆใหญ่ๆครับ อันนี้หอยเชอรี่นะครับเด้อมันหอยหน้าเด้อ ต้องเอาตามันออกก่อน
หน้าบ้านเฮาวะติ
กันหอยหน้าบ้านเฮานี่กินได้เลยไม่ต้องเอาตาออก
มันพอสิบห้านะสิบสี่โลนะในนาง
สอบนี่สิบสี่ สิบสี่โลขีดหนึ่ง อ่า
เอ
นะครับเอามาเทไว้บัด เพิ่นเอาไปต้มแล้วก็ไม่แกะตานะครับ แกะตาขาย มีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ปนกัน หน่วยใหญ่ๆนี่ก็เป็นตาแซ่บนี่ แกะตามันออกยังกินได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่แกะตาน่ะกินบ่ได้
ที่อย่างเหมือน
เพิ่นเอาไปต้มแล้วก็แกะตาใส่ ถุงขายถุงละครึ่งกิโล
มันเหลือถุงก็เลยเอาใส่ไว้ หน่อยเอ้ยบุดมือเดี๋ยวพ่อสองร้อยเลย
ได้เท่าใดก็เป็นรายได้ป้า
ได้ค่ะว่าได้ปิงกัดปิงกัด
เออปีงหลายว่าซั่นป้าว่า
มันคันหาน้ำฟังปิงกัด
เบิ่งกะละมังนี่อีกจักกิโลครับ ใส่อีก ใส่อีกหน่วยหนึ่งสองหน่วย
เดี๋ยว
เอาฮอดสิบห้า
เออ
เออห่อสิบหาให้มันเหลือสิบสี่ถังอันถังมันโลหนึ่ง
เอาห่อสิบห้าเอา
เออ
เอาใส่อีก
ใส่อีกนั่ง ไป
นี่สิบห้าโล
สิบหาไปสี่
ถังกิโลหนึ่ง
สิบสี่ยี่สิบแปดแม่นบ่
เอา
ยี่สิบแปดแล้วนะ
แต่ละมือนี่ได้บ่ต่ำกว่าสามสิบโลครับ
นี่เสื้อลอย หอยเชอรี่
นี่เสลอย
กินหอยแรงดี
เจ็ดโลเหลือหก
ยี่สิบแปดเดียว
อันนี้เจ็ดโลเหลือหกโลเอา
ยี่สิบแปดบวกหก
ยี่สิบแปดบวกหกยี่สามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่โลแล้วครับ
ติดตี
แล้วอีกสอบหนึ่ง
รอบนั้นคนละเจ้า อันนั้นมันของลูกไส้
อันนี้สามสิบสี่โลไว้อ่า
ของบักโลดอันนี้ของป่า
ของป้าสามสี่บ่
คนละเจ้าว่าสั่นสามสิบสี่
ต้องจำไว้ด้วยสมองสั่น
เดี๋ยวไปเก็บอยู่ใส่
เก็บในห่วยเหรอเนาะ
ห่วยในหูอยู่ห่วยบ่ไหนทางไหนเนี่ย
<laughs> ห่วย
ทางทางไอ้ไม่มีประตูน้ำมันแห่เห็นไหม
เอออยู่ประตูหน้ามัน
อ๋อแม่
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮีย
ต้องไฟเลย
ผักตบเออผักตบมันตันอยู่ ผักตบมันตันตันไอ้ตันคลองก็เป็นอยู่
ก้น
นี่ครับมีแต่หน่วยไง
อีสิ
หอยเชอรี่ห่วย
ดูใหญ่ๆเลย
เออหน่วยนี่แต่สอนพี่น้องเบิ้ง หน่วยนี่ หน่วยละเครื่องโลแล้วรถ โพดโพ
โอ้แตงเนาะ
ให้มันได้สิบห้าโล
ตีกลับบ่
ใส่อีกหน่วย
เออก็อันนั้นละพอดีนั่นแหละ
ใส่อีกเออ
เหลือสิบปีเอา
พอดีเลยที่หา
เอาไป
สิบห้าโลแล้ว เอามันคือความ
ล่างเช็ดข้าวเดียวก็แล้วดิน มือ
แล้วอีกถังหนึ่ง
ประมาณสามสิบโล ยี่สิบกว่าอ่ะอันนี้
ยี่สิบแปดเอา
อันนี้ก็อีกสิบห้าแล้ว
เออ
ไกลไกลน้อยเดียว
สิบสี่สิบสี่สองเทื่อก็ไปยี่สิบแปด
เอาพอดีเลยเอาเก็บใส่
ไป
อ่าเก็บใส่เป็นสิบห้า สองกะละสอบแดงนี่ได้ยี่สิบแปดโล
ไปถึงกับแกน
ได้สองกะละมัง เจ้าหนึ่งได้สามสิบสี่ อีกเจ้าหนึ่งได้ยี่สิบแปด
โลละแปดบาทบอกขึ้น
โลละแปดบาท
เปลือก
ทั้งเปลือกแปดบาทเก็บแล้วเอาตาออกแล้ว
เราต้องไป ต้มคาทานเออ
เอาตาออกแล้วร้อยเศร้า
คาทานคาตา เราก็ไปขายเครื่องกิโลหกสิบบาท
ครึ่งกิโลหกสิบโลร้อยเศร้า
ครับพี่น้อง ไงครับมีแต่ของแท้ๆทั้งนั้นเลย เมียนครับเชอรี่ครับบนหอยหน้าเด้อนี่เชอรี่ แกะตามันออกกันนี่กินได้ ครับจะไปแกะตามันออกเด้อบัดนี้ จังสีมาให้เบิ่งอีก นี่นะครับพี่น้อง เขาก็มาต้ม ต้มไฟแห้ง เดือดบบๆครับ หัวกระเดือดครับเดี๋ยวมันสุกจักหน่อย จักหน่อยก็สุกครับ เราสิมาพามาเบิ่งขั้นตอนการแกะตามันเป็นไง แกะตาหอยเชอรี่ ขันกิน เลยปั๊บบ่เอาตาออกนี่ครับ มันเบื่อผู้เฒ่าว่า จะได้เจาะหลัง ครับผม ครับนี่ครับพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วครับ แกะหัวมันออกมา นี่ครับนี่ต้องหัวใหญ่ๆ เป้งๆนะครับ นี่เด้อพี่น้องตามันจะอยู่นี่ นี่ครับอ้อรออยู่นี่ มันจะกินบ่ได้นะครับเด้อมันเบื่อ เขาต้องเอาตามันออกก่อน แกะตามันออกแล้วเอาไปเฮ็ดหยังกินได้ เอาไปก้อยเอาไปย่าง แล้วแต่ถนัดได้ครับ แซ่บๆครับก้อยบักหอย เดี๋ยวสิไปก้อยสู้กินนะครับเด้อ